ตรงครับนี่แหละใช่ไหมครับ
พี่ฤทธิ์บอกว่า
<laughs> อ่ะ
คนส่งมาเยอะดีอ่ะ
สุดท้ายแล้วฝากอะไรถึงแฟนคลับมีอะไรฝากได้หมดเลยครับเชิญ
บอกคอนหน้าคอนเสิร์ตหน้าขอจัดที่ Impact เลยนะครับอย่างนี้นะฮะ
ครับก็
ฝากแฟนๆหน่อยซะ
ขอบคุณทุกคนนะฮะวันนี้ปล่อยเพลงคิดถึงซึ้งปะเป็นซิงเกิลใหม่วันแรกนะครับก็
อืม
ดีใจมากที่ทุกคนชื่นชอบกันนะครับแล้วก็ขอบคุณที่ทุกคนที่สนับสนุนของแท้นะครับทั้งทาง iTunes แล้วก็ทั้งทางดอกจัน1232899นะครับก็สำหรับคอนเสิร์ตเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวจะลงไป
อืม
จองเปิดจองบัตรกันนะครับนี่ก็จะลงไปด้วยตัวเองด้วยนะครับก็
ครับ
ใครที่ได้บัตรก็ ดีใจด้วยแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันในวันที่21 เมษายนนะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ได้บัตรก็
อืม
ไม่ต้องเสียใจเนาะก็เราก็คงมีโอกาสเจอกันอีกเรื่อยๆอยู่นะครับก็อาจจะ
อืม
รอลุ้นว่าจะมี DVD ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ฮะ
ครับ
จริงๆก็ไม่ต้องโปรโมทก็ได้นะเพราะขายหมดแล้วอยู่แล้วตอนเนี้ย
อย่าเรียกว่าเข้ามาโปรโมทเลยเข้ามาพูดคุยดีกว่า
มาพูด
นะฮะ
มาพูดคุยกัน
คุย
อืมอืม
ครับ
นะฮะบัตร 2,500 นะฮะ
อืม
2,000 1,800 1,200 แล้วก็บัตรยืน 1,000 นะฮะ
ครับ
แล้วซิงเกิลของคุณนะฮะคิดถึงซึ้งป่ะ
คิดถึงซึ้งป้าครับ
ดอกจัน
1232899ครับโทรไปได้เลย
นะฮะขึ้นเลยขึ้นหน้าจอดอกจัน
อืม
iTunes ก็ได้นะสมัยนี้เขาโหลด
1232899
iTunes ได้ครับ
หรอ
จูมีเป็นไงฮะ
ยังไงทำยังไงอ่ะ
iTunes ก็คือเข้ามันเป็นแอปของ Apple อยู่แล้วฮะก็คือเข้ากดเข้า
อ่าอ่าอ่า
iTunes ไป
อ่าอ่า
แล้วก็มันก็จะเข้าไปหน้าชาร์ตที่ตรงชาร์ตเพลงจะเห็นเพลงที่อยู่ลำดับที่5ตอนนี้
อืม อืม
อ๋
ใช่ครับก็
อ๋อ
อ
ไหนลองดูซิเผื่อขึ้นไปอีก
ดูได้โหลดด้วยนะฮะ
อย่าดูอย่างเดียวใช่ไหม
ฮะ
อย่าดูอย่างเดียวครับโหลดด้วย
อ่
เหรอ
ใช่ครับ
า
นี่ไงไอจูนเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ฮะ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
แล้วก็กดตรงหัวข้างบนน่ะ
หัวข้างบนยังไงอ่ะ
กดคำว่าชาร์จครับเนี่ย
เดี๋ยวดู
ยังไม่มา
แป๊บนึงนะ
ช้าแป๊บนึง
กดคำว่าชาร์จ
เดี๋ยวมาดูคลิปโป้พี่เขาโอ้
ไม่มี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 
อันนั้นเราโหลดเร็วเลย
ช้าช้า
<laughs> น่าโหลดนานใช่ไหม
บ้ารู้อีกเว้ย
เขาเร็ว
อันหมอรู้ได้ไงฮะ
ไม่ใช่หมายความว่าพี่นุ้ย
ซึ่งแปลเป็นภาษาไทยว่าตารางจัดอันดับ
เออ
อ๋อพี่
อยู่อันดับ4แล้วนะคุณ
อันดับ4 แล้วเหรอครับเย
อันดับ4แล้วฮะ
้
นี่
ขึ้นไวมากครับ
ขึ้นเลยกล้องซูมเลยจ้ะซูมเลยจ้ะ
ให้โชว์ฮะ โชว์อันนี้อันนี้นี่
นี่ครับ
ซูมเลย
ตอนนี้มาอันดับ 4แล้ว
นี่
ก่อนเข้ามายังอันดับ5อยู่เลย
เพลงละ 0.69 ดอลลาร์
ครับ
โอ้โห
คิดเป็นเงินไทยประมาณ30 บาทไหมฮะ
ไม่ถึง20ไม่ถึง30 บาท เหรอ
ประมาณ30 30 35 บาทประมาณนี้ได้
เหรอ
อ
อ๋อเหรอ
นะครับ
ืม
อันดับ4แล้วนะจ๊ะตอนนี้ ไม่ธรรมดานะครับนี่
เราจะไต่ไป1ให้ได้ครับ
ไม่ธรรมดานะไม่ธรรมดาโอเคอยู่โอเคอยู่ ได้อยู่เดี๋ยวคงขึ้นเรื่อยๆดอกจัน1232899 คิดถึงซึ้งป่านะครับยังไงก็
สาธุครับ ครับ ครับก็ ท่านผู้ฟังเป็นพยานนะครับว่า EFM จะเปิดให้ลิฟทุกวันนะครับ
อ๋อเขาเปิดอยู่แล้ว เขาเปิดอยู่แล้ว
ดีใจเองครับ
ได้
แต่ไม่ใช่ช่วงเรา
อ้าว
อะไรนะ
ช่วงเราเป็นทอล์ก
เปิดให้หน่อยสิ
ได้เดี๋ยวเราเปิดให้ เดี๋ยวพรุ่งนี้
เ
เราเปิดให้
ไม่ใช่ พรุ่งนี้วันเดียวนะ หลายๆวันเลยนะ
ปิดหลายวันเลยแต่พรุ่งนี้สัญญาไว้จะเปิดให้3 รอบ
ลิจะตื่นมาฟัง
เอา ลิฟพี่ถามหน่อย
ลิจะตื่นมาฟัง
ดาวน์โหลดเพลงเราอะเพลงเท่าไหร่
เพลงนี้แหละฮะ
อ่า
ก็ปกติเท่าเพลงอื่นครับ30 บาทประมาณเนี้ย
โอเคก็เหมือนกันจะเปิดครั้งนึงก็ตังมา
เราต้องช่วยกันทำมาหากินนิดนึงครับ
อ๋อโอเค
แม่
เอาล่ะโอเค
ครับ
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะฮะคิดถึงซึ้งป่ะนะ
อ่า
ครับ
ครับของฤทธิ์นะฮะแล้วก็ย้ำดอกจันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะฮะ1ดอกจัน1
อ่าอ่าอ่า
2 3 2 8 9
2899 ครับหรือทาง
อืม
iTunes ครับ
9นะฮะเปิดเทอมเมื่อไหร่
อืม
เปิดเทอม22 เมษายนครับจัดคอนเสิร์ต21 เมษายนเปิด22 เลย
เปิด
อ๋อ
ใช่ครับสู้ตายเต็มที่ครับ
22 แล้วช่วงระหว่าง
ครับ
รอเปิดเทอมก็คืองาน
ก็คือเป็นซ้อมคอนเสิร์ตครับ
อืม
ไม่ได้มากอบโกยใดทั้งสิ้นไม่ได้รับงานจ้างครับ ปิดเทอมไม่ได้รับงานจ้างครับ
อ่า
ชอบอ่ะ
มาเพื่อ ทำแบบคอนเสิร์ตเพื่อทำเพลงให้ทุกคนหายคิดถึงเลย
จะมาพูดนี้ได้ไง
ไม่ได้มากอบโกยใดทั้งสิ้น
เออ
เขารับมาตั้งแต่ตอนเปิดเทอมแล้วจะมาว่าว่าปิดเทอมมารับงานจ้างได้ไง
ครับ ไม่ใช่นั่นไง นั่นไง นั่นไง
เออ
หรือพูดไปในว่า
ทุกอย่างมันจะเรียนมันก็ต้องมีค่าการเรียนค่าศึกษาถูกไหมธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลกข้าวเราก็ต้องกินของเราก็ต้องใช้
ไม่ผิดหรอก หรือก็พูดไปในว่ายังรับงานได้อีกในระหว่างนี้จนถึง22
เออ
เมษายน
ไม่ใช่ อันนี้คือตอนนี้คิวเต็มแล้วจริงๆเพราะเอาคิวไปซ้อมคอนเสิร์ตหมดเลยใช่ครับ
เออ เออ อ๋อเหรอ
เพราะว่าอยากให้คอนเสิร์ตออกมาดีคนดูสนุกครับ
ก็อ้าวเมื่อกี้มีบริษัท เนี่ยติดต่อพี่มาบอกว่าฝากขอไปร้องสัก
เอาไม่เป็นไรครับคิวเต็มแล้วครับ
นี่ให้ตั้ง สอง สามเพลง250,000นะ
เอาเป็นเปิดเทอมแล้วกันครับ
โอเค ช่วงเปิดเทอมแทนนะโอเค
ครับช่วงเปิดเทอมแล้วกันครับตอนนี้แน่น
โอเคขอบคุณฤทธิ์นะฮะ
ขอบคุณนะโอเค
จริงๆ ครับ
เดี๋ยวแฟนๆ
เยี่ยมมาก
ขอบคุณมากครับ
ข้างล่างรอนะเดี๋ยวฤทธิ์
เออเออ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ลงไปนะครับนะฮะ
เออ
ลากิน Channel ไปพร้อมกันเลยฮะ สวัสดีครับกิน Channel สวัสดีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ไปแล้ว
สวัสดีนะ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับสวัสดีนะฮะขอบคุณ
สนับสนุนโดย โตโยต้าขับเคลื่อนความสุข